สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็ ลงมาแต่เช้าเราไม่ได้เอาอุปกรณ์กระเป๋าหรืออุปกรณ์ถ่ายทำหรืออะไรทุกอย่างนะคะ ป้าท้ายบ้านก็จะย้อนขึ้นไปเอานะคะ แต่เราขึ้นไป ด้านหลังนะคะ เราจะอัปเดตทุ่งนาไปด้วยนะคะทีนี่นะคะ ก่อนเราจะขึ้นไปเอากระเป๋าสัมภาระเรานะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ นี่ยอดแคนะคะ นี่นะมีหลายต้นอยู่นะคะ เราจะไปเอานึ่งกินกับแจ่วนะคะ นี่นะคะ มีบวบลูกใหญ่ด้วยนะคะที่นี่นะคะ ก็อันนี้ป้าสมเผาก็จะเอาไปแกงหน่อไม้หรือเปล่า นี่นะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะตี ว้าวว้าวว้าวนะตีไปอัปเดตทุ่งนาต่อนะคะ เรา อัปเดตทุ่งนาต่อนะคะไป เราขึ้นไปข้างบนนะคะตี ขึ้นไปเอาสัมภาระกระเป๋า ขากล้อง หมวก อุปกรณ์ที่เราต้องใช้การถ่ายทำนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเราไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาเลยนะ เรามีขากล้องขานี่ขาเดียวแล้วก็ อย่างที่ พูดอยู่นะคะตี ไป แล้วเราก็จะอัปเดตเดินไปนะคะเจอทุ่งนาแล้วก็เราก็จะส่องข้าวให้ดูนะคะตี ตอนนี้เราส่อง หน้าสวยๆป้าที่บ้านก่อนนะตีนะไป หยอกเล่นนะคะตี นี่นะคะ อัปเดต ที่นาของ คุณ อะไร จำไม่ได้แล้วนะป้าที่บ้านตั้งแต่เขามาป้าที่บ้านก็ไม่ได้เจอกับเขาตลอดนะ คนที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เนาะเพราะว่าตอนที่เขามาตอนนั้นเสาร์อาทิตย์เราก็ไป บ้านเดือนะไม่เจอป้าที่บ้านเลยนะ แม่ผู้ใหญ่มาก็ไม่เจอป้าที่บ้านนะเจ้าของพี่ คุณอะไรเนาะ จำไม่ได้แล้วนะคะจี ไปเดี๋ยวเราก็ ไปเราดีกว่านะคะไป อึ๊บ เนี่ย อัปเดต บางทีบางเรื่องเนาะเราก็สมองเราก็ ตึบตื้อไปหมดนะคะนี่นะคะ ย้อยนู่น ป้าไปอัปเดตอยู่โน่นแล้วนะคะ ป้าอยู่โน่นโอ้ป้าเดินไปทางนี้นะ แต่เราก็มาทางนี้นะคะที่ นี่นะคะ ข้าวนาทุ่งนา เขียวเขียวนะตีนี่นะคะ โอ้นะคะ มองไปทางนู้นก็ จะเป็นที่บุญเหลือบุญรอดนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะตอนนี้ป้ากำลังอัปเดตอยู่นู่นนะคะ นี่นะคะ โอ้ นี่ก็เป็นที่พี่ยูโรนะคะ ที่พี่ยูโร นี่แล้วก็จะเป็นหลังบ้านเราจะไปดูหลังบ้านป้าท้ายบ้านนะคะที่มี เสาวรส เยอะมากนะคะแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วย มะละกอ ใบเตยนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะที่ มีทุกอย่างอยู่ที่หลังบ้าน ป้าท้ายบ้านนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะแล้วก็จะมีหลังบ้านก็จะมี มะกอกเป็นพลวงพลวงเลยนะคะตีไปเราพา FC ไปดูโอ้น้ำแห้งนะคะตี น้ำแห้งแล้ว เนี่ยก็ได้ป้าดาเนาะ มาได้หัวคะนานะคะตี ป้าดาเขาเป็นคน ผู้เชี่ยวชาญ ในด้านนี้นะ นี่นะคะโอ้ เนี่ย สวยมาก เนี่ย ข้าวเขียวขจี ไป นี่นะ นี่คือหลังบ้านป้าท้ายบ้านนะ นี่ นี่นะ นี่ โอ้ นี่นะข้าว นี่ ตรงนี้ป้าที่บ้านก็เอาปลามาปล่อยนะไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้หรือเปล่าปลา เนี่ยฮะฝรั่ง อู้ปลายังมีว่ายหวำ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 อยู่นะที่ อัปเดตหลังบ้านนะฮะ อัปเดตทุ่งนามาแล้วก็อัปเดตหลังบ้านนี่นะ นี่ มะกอก นะมะกอก ก็ แก่แล้วนะคะตีแต่เราไม่มีใครทานนะสวก็ไม่ได้ ทานเท่าไหร่เนาะมะกอกน้ำ นี่ก็เดินมาหลังบ้านนะคะ นี่ จนจำปีจำปามีสองต้นคู่กันเลยนะคะตรงนี้ นี่ ลูกมันจะออกดำๆนะแต่กรอบนะความกรอบอร่อย อ่ะอันนี้ก็เป็นต้น เขาเรียกอะไรนะ ต้นยอดมะตูม ยอดมะตูม มาเลเซียนะคะกินกับลาบนะคะอยู่หลังบ้านงามมากเลยตัวนี้เบามืดมาตัดนะคะจี นี่นะคะเตยของเรานี่นะ มาเดินตรงนี้ก็จะหอมใบเตยป้าท้ายบ้านมากเลยนะ หอมนะหอมใบเตยกับ ใบข้าวนะฮะรวมกันนะฮะ นี่นะฮะ ใบเตยนะ พร้อมทำขนมทุกเวลานะสิ นี่นะคะ อ๋อมา ยังมีเด็ดนะคะ FC มาดูเสาวรสนะคะกำลังออกลูกเต็มเลยนะ เสาวรสไปดูเสาวรสกันเลย นี่ก็เป็น กระถาง ตะกร้า นี่นะคะไอ้ตีว้าบว้าบว้าบ นี่ เห็นไหมคะไอ้ตีลูกเสาวรส นี่นะ สองลูกดุงดังดุงดังดุงดังนี่นะ นู่นอีกลูกนึงนะคะเริ่มโตแล้วนะคะตี นะคะตรงไหนมันมีดอกนู่น มันก็ดันหลังคานะคะเราก็ต้องรีบเอาออก ให้เข้าไปนี่ นี่นะ มันจะขึ้นหลังคาเราไม่ได้นะ เพราะว่าถ้ามันมาได้มันก็จะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เริ่มออกดอกตรงไหนมีดอกมันก็จะมีลูกนะคะตี นะคะ เริ่มมีลูกแล้วเขียวชอุ่ม เดี๋ยววันนี้เราจะมา ถกให้เขาไป ข้างโน้นนะคะไม่ให้เขามาทางนี้นะ นี่ก็ เวิร์นไป นี่นะ ไม่ให้เขามาหาเรานะคะ เรามาดูใต้นี้ที่มันมีลูกมั้งไหม อันนี้ไม่มีลูกมีแต่เถานะคะสิ นี่มันมีลูกอีกทีก็ตรงนี้นะคะป๊าดนี่นะ แต่ลูกของลูกของป้าไทยบ้านนะ มันไม่เหมือนที่สวนหย่อมนะ ที่สวนหย่อมมันจะลูกแบบ กลมๆนะคะอันนี้ลูกมันจะลูกยาวๆนะคะตีดูนะ ว้ายเถาวรส นี่นะคะที่เท่าที่เห็นนะก็จะมีตรงนี้อีกนะ ที่จะออกก่อนเขานะคะลูกใหญ่มาก เพราะว่าตรงนี้มันมี ดอกก่อนเขานะคะตรงนี้นี่ค่ะ นี่นะคะนี่ ลูกเสาวรสมันจะไม่เหมือนกันนะคะนี่ ลูกตรงที่ สวนหย่อมมันจะเป็นลูก ป้อมๆนะตรงนี้มันจะเป็นลูกยาวๆนะตีนี่นะคะมันคนละพันธุ์กันเนาะ นี่นะคะโอ้ที่เห็นแล้วมันก็มี หลายลูกเติบอยู่นะหลายลูกอยู่นะไอ้ตี นะฮะ แต่ตอนนี้เรามองอะไรมันก็เขียวไปหมดเลยนะเพราะว่าเราอยู่ใต้ ต้นมะม่วงนะมะม่วงประดาปลูกไว้ เดี๋ยวเสารถตายแล้วมะม่วงก็มีลูกเหมือนเดิมนะคะพี่ นี่นะคะ หลังบ้านป้าแถวบ้านก็ ดูสิคะ มะละกอ ต้นโน้นก็อู้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะ สุกแล้วนี่นะคะ มันจะขึ้นหลังคาส้วมนะคะซีก็ประมาณนี้นะคะซี นี่นะคะฝั่งนี้ก็ มะละกอต้นนี้มันเป็นอะไรเนาะ สิ ดูดิ ลูกมันจะอิตะปุบอิตะปับเนาะเนี่ยฮะ โอ้มะละกอสุกหลายลูกนะคะเหลืองๆนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ว่าอัปเดตทุ่งนาให้ดูหน่อยนี่นะคะ ต้นเสาวรส มะละกอ นี่นะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ